3 ขยะที่คุณควรจะโยนทิ้ง และมันจะทำให้ชีวิตของคุณ ดีขึ้นทันที 3 ขยะนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยค่ะอเสวนาจะพลนังค่ะ ไม่เอาคนพาลมาอยู่รอบตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองที่อยู่แล้วดึงรั้งเราเนี่ย เรามีสิทธิ์เลือกนะ พ่อแม่พี่น้องเราเลือกไม่ได้ถูกป่ะ แต่สิ่งที่เราเลือกได้คือมิตรและคนข้างกายนะ ฉะนั้นวันนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราอยู่กับคนที่ไม่ใช่ หาเถอะ หาสิ่งที่ใช่อาจจะเป็นหนังสือดีๆ คลิปดีๆ ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคน ถ้าต้องเดินกับคนพาลจงเดินลำพังและใช้สติปัญญาเป็นเพื่อนนะคะ สองนะคะ สิ่งที่คุณควรจะทิ้งทันทีเลยก็คือ สื่อที่มันมีแต่เรื่องลบๆเฟะๆเอาจริงๆนะ ย้อนไป 20 ปีที่แล้วมันก็ข่าวเดิมนะคะข่าวข่มขืนโกงกินอะไรต่างๆนานา มันแค่เปลี่ยนคนเล่น ฉะนั้นวันนี้ค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งเปิดข่าวแล้วก็นั่งดูเพราะข่าวทุกข่าวเขาจะเสนอแต่ข่าวลบอยู่แล้ว เพราะมันทำงานกับสัญชาตญาณสัตว์ที่ต้องการให้ข่าวเขาขายดี ฉะนั้นบางทีชีวิตเราอาจจะยังไม่ได้เจอเรื่องอะไรร้ายๆเลยจนวินาทีที่เราไปดูข่าว ถ้ามันจำเป็นต้องรับก็คือรับเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดอะไรบางอย่างในชีวิต แต่อย่าเปิดทิ้งเพื่อเสพไปเรื่อยๆ จิตของเราจะตกลงไปเรื่อยๆนะคะ และขยะชิ้นที่สำคัญที่สุดที่รีบทิ้งวันนี้ได้ยิ่งดีเลยนะคะ นั่นก็คือความคิดที่ไม่ดีของเรานั่นเอง ความคิดนะคะ บางทีมันเกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ได้เจตนานะ แต่วันนี้ถ้าเรามีสติเราจะเป็นผู้เห็นว่าความคิดไหนเป็นความคิดที่ดี เราก็เก็บมาใช้ ความคิดไหนที่ไม่ดี เราเห็นมันเกิดขึ้น อย่าไปผลักไสนะอย่าไปดึงเข้ามา ปล่อยให้มันหายของมันเอง มันจะไม่กลายมาเป็นของเราสำคัญมากๆนะคะ บางครั้งบางทีเสียงที่อยู่ในหัวของเราเนี่ยที่มาคอยดักทางตัวเอง แกมันทำไม่ได้หรอก มันยาก โง่ แกมันห่วย แกจำได้ไหมที่แกผิดพลาดครั้งนั้น ไอ้เสียงพวกนี้แหละค่ะ ที่เราจำเป็นจะต้องได้ยินมัน แล้วรู้เลยว่า แกไม่ใช่ฉัน ให้มันแสดงสำแดงฤทธิ์ของมันไปค่ะ แล้วเมื่อเราเห็นมันแบบไม่แทรกแซง มันจะค่อยๆดับไปแล้วไม่กลายมาเป็นเรา ขยะมันจะถูกถ่ายออกค่ะ ใครที่อยากจะมีชีวิตที่มีความสุขสดใสนะคะกำจัดขยะเหล่านี้ออกไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ใช่ สื่อที่ไม่ใช่ และความคิดที่ไม่ใช่ เพราะเมื่อไรก็ตามที่ชีวิตของคุณปราศจากขยะ แปลว่าชีวิตของคุณกำลังเปิดทางให้กับสิ่งที่คู่ควรกับชีวิตคุณ ใครที่อยากฝึกเรื่องนี้เป็นกิจจลักษณะ ฝึกแบบเอาไปใช้จริงๆในชีวิตได้ เพราะเรารู้ เอ้ยมันก็ต้องเอาสิ่งเหล่านี้ออก แต่มันเอาออกไม่ได้ มันมีเหตุอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ จนทำให้ชีวิตของเรากลายเป็นดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามา เพราะว่าเราคุมใจของเราไม่เป็น มาเจอกันได้ค่ะในคลาส Life Manifestation ค่ะ คลาสนี้จะสอนให้คุณรู้วิธีกำจัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกจากชีวิต และเลือกที่จะฝึกฝนให้สิ่งที่ใช่เกิดขึ้นในจิต เพื่อให้จิตของคุณมีพลังดึงดูดสิ่งที่ดีที่ใช่เข้ามาสู่ชีวิตคุณค่ะ
มารู้จักและสร้าง pattern แห่งความสำเร็จให้เกิดในชีวิตคุณ ในคลาส Life Manifestation ปลดล็อกชีวิต พิชิตเป้าหมาย พิมพ์ CF 5009 จากปกติราคา 11,250 บาท ลดเหลือ 5,900 บาท